จริงๆอาจารย์จะเป็น เป็นคน ลูกอีสานเนาะเป็นคน จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นลูกอีสานบ้านเรานี่แหละ ก็มีจิตใจฝักใฝ่ทาง ทางศาสนาอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กชอบไปวัด ส่วนมากเด็กอีสานชาวบ้านเราอ่ะ วัดนี่คือศูนย์กลางศูนย์กลางคนรวม เวลามีงานเลิกเลิกเรียนมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆทางอีสานจะชอบไปเล่นที่วัดมันมันที่กว้าง มีลานที่กว้างแล้วก็มีต้นไม้ร่มเย็น ที่เป็นอย่างนี้สืบไปสืบมา ยายตัวเองอ่ะชอบเข้าวัด ยายเคยไปถือศีลที่ภูเก้าเวลาอาจารย์ไปเยี่ยมบ้านยาย จะอยู่ห่างกันประมาณ สามสี่ บ้าน ยายชอบก่อนลายายชอบจะ เรียกมาแล้วก็ยายจะมาลูบหัวแล้วก็ ยายมีปากกายายไม่จะมาเขียนเขียนเลขอะไรไม่รู้เขียนอะไรไม่รู้ใส่หัวเรา อย่างนี้แล้วอาจารย์เป็นลูกครึ่งนะไม่ใช่อีสานแท้ๆพ่อกับยาย ปู่กับยายนี่เป็นคนเขมร ปู่ก็บวชเป็นพระ อาจารย์ก็เหมือนฆราวาสทั่วไปแหละมีครอบครัว ตอนเป็นฆราวาสก็ ทำงานอยู่ที่บริษัทใกล้ๆกับ วัดมณีการนี่แหละ อืมซอยติดกัน ซอยกันตนา แต่อาจารย์ มันชอบฟัง รายการธรรมะ ว่าอาจารย์ก็ทำงานไปด้วยฟังไปด้วย ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเรื่องงานทางฝ่ายกรรมฐานเราก็ฟังในยุคนั้นรู้สึกฟังตอนเย็นจะฟังสวดทำวัดเย็นของวัดมหาธาตุ มหาธาตุทำวัดเย็นแปล แล้วก็ฟัง ฟังเทศฝ่ายมหานิกาย แล้วแล้วก็เลื่อนวิทยุไปเลื่อนวิทยุมามาเจอขึ้นศูนย์หนึ่งมีนบุรี นะโยมน่าจะพอได้ยินมั้ง ขึ้นศูนย์หนึ่งมีนบุรีของงานโยมยุทธนาเพ็งปาน แล้วเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วก็ประวัติครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นที่เริ่มเลิกเลยคราวนี้เริ่มเริ่มฟัง เกี่ยวกับสายครูบาอาจารย์มาตั้งแต่นู้นแล้ว เรื่องประวัติครูบาอาจารย์ต่างๆในรายการนั้นของคุณจิตนาบอกว่า มีมีครูบาอาจารย์ ฝ่ายกรรมฐาน มา สร้างวัดใหม่ที่วัดซอยกันทนาโอ้ยซอยวัดพระเงิน อืมเป็นพระอาจารย์สาคร ไอ้อาจารย์ว่าเอ๊ะอยู่ใกล้ๆ อืมซอยเรานี่เอง อาจารย์ก็ตั้งใจเอ๊ะต้องไปสักครั้งหนึ่งจริงๆตอนเสาร์อาทิตย์อาจารย์ชอบไป เล่นเตะบอลอยู่ข้างๆวัดนั่นแหละจะเป็นสนาม ป่าหญ้า ขี่รถผ่านผ่านมาก็เห็นอยู่มองดูก็เอ๊ะกำลังเริ่มสร้างกำลังถมดินกำลังอะไร พอเห็นวัดเริ่มสร้างเลย ไปทำบุญ เจอหลวงปู่สาครนี่แหละครั้งแรกเลยเจอเลย ไปเจอที่ โยมฤทัยทันหรือเปล่าศาลาเสาพันต้น เสาก็คือต้นยูคาล่ะปักปักปักเลน แล้วขึ้นตีเป็นอะไรขึ้นมา ไปเจอท่านนั่งอยู่พอดีเลย ได้ถวายกับท่านเองเลย แต่ถวายปั๊บตอนนั้นจำได้ว่าถวายรู้สึกว่ายา ยาชุดยาชุดหนึ่งแล้วก็พอกราบท่านท่านก็ไม่ได้พูดเลยนะแต่พอสักพักอาจารย์กราบลามามีหมาตัวหนึ่งวิ่งมาท่านยิงทั้งที่ใส่หมาแอ้งเลยท่านไล่อ่ะอาจารย์ว่าอุ้ยพระทำไมดุจัง <laughs> พอผมบวชมาค่อยเข้าใจ เพราะ ที่มณีการเนี่ยท่านพยายามไม่ให้มีหมาเข้ามา ท่านบอกว่าถ้าจะมาบวช บวชพระเพื่อจะเอาบุญ พอเลี้ยล้างขี้หมาท่านว่าจะบวชเลย บอกว่าถ้าจะมาบวชเพื่อจะเอาบุญเพราะล้างขี้หมาอย่าบวชเลย จริงๆชอบมาตั้งนานแล้วใจมันใจมันดัน คือมันอยู่ไม่ได้แล้วชีวิตฆราวาสเห็นเห็นชีวิตของคนข้างนอกมันศีลธรรมแทบไม่เหลือแล้ว เห็นห้องข้างๆข้ามกันมาร่วมประเวณีกันผิดผัวผิดเมียกัน มันโอ้มันทนอยู่ไม่ได้แล้ว ก็ เดินตามพระพุทธเจ้านะ คิดว่าจะทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์มันพระพุทธเจ้านะแต่ไม่รู้บุญเราจะ แค่ไหน แต่ยังไงก็ไม่ถอย ยังไงก็ไม่ถอย พอ อยู่มาจนห้าพรรษาก็จะขออนุญาตตามหลวงปู่มาวัดเวล่ะ แต่มันมีการมันงานเยอะ เราก็คนเคารพครูบาอาจารย์ก็อาจารย์บอก อยู่ต่อ ให้ช่วยนั้นช่วยนี้ช่วยนั้นช่วยนี้จากห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบ พรรษาสิบขอลาแล้วว่าขอขอขอโอกาสปีกวิเวกเพราะตั้งใจอยู่กับอาจารย์ห้าพรรษานี้ อยู่สนองคุณมา จนสิบพรรษาแล้ว พอส่งข่าวมาทางวัดเวหลวงปู่ว่า มาเฝ้าไร่ป้าให้เรา
เฝ้าอะไรนะ
มาเฝ้าไร่ป้าให้เรา
ไล่ป้าอ๋อเคยที่นี่
อ่าคือที่นี่
ไล่ป้าคือตอนนั้นรู้จักไหม
รู้
รู้จักว่า
อาจารย์มาทุกปี
ที่เนี่ยเหรอ
อาจารย์ตามพระอาจารย์อำนวยที่เจ้าวัดปณิการเนี่ยเข้ามางานพระอาจารย์เสถียร ถ้าว่าไปแล้วก็แทบทุกปีมีน่าจะปีเว้นแค่ปีสองปีแค่นั้น ตลอดสิบสองพรรษาแต่ตอนนั้น ตรงนี้ ยังไม่สร้างจะไปนอนวัดกะเหลี่ยงมั่ง นอนโรงเรียนมั่งน่าจะเป็นวัดกะเหลี่ยงตลอดนะ
แล้วตอนแล้วตอนที่ตัดสินใจมามีมีตรงนี้ยัง
วัดกะเหลี่ยง สร้างแล้วได้สี่ สี่ปี อยู่องค์เดียวก็ อาจารย์ก็ยึดหลัก ข้อวัดครูบาอาจารย์ละถึงมาจะมาอยู่ในป่า อาจารย์ถือว่าอาจารย์มาอยู่นี่สบายมากเพราะอาจารย์เป็นเด็กหนึ่งเราเป็นเด็กอีสานเด็กบ้านนอก สอง เคยอยู่ที่ คนเยอะแล้วมาอยู่ที่สงบยิ่งดีปกติอาจารย์ชอบอยู่แล้ว
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าแต่ให้อาจารย์กลับไปอยู่ที่วุ่นวายอาจารย์ก็อยู่ได้ เพราะอาจารย์ ว่าไม่ไม่มีที่ไหนแล้วคนเยอะเท่าบริการ อาจารย์ว่าอยู่ได้อยู่ไหนก็ได้
แล้วมีกังวลบ้างไหมคะต้องมาอยู่ในป่าอย่างเงี้ย
ไม่มีกังวล
จะเข้าจะออกก็ยากเย็นแสนเข็ญ
มันไม่ไม่มันไม่มีอะไรต้องเข้าไปไหน อาจารย์ที่ว่าเราคิดดีทำดีอยู่ไหนก็สบาย คิดดีทำดีอยู่ไหนก็ได้แล้วตั้งแต่อาจารย์มาอยู่นี่อาจารย์ให้หมดให้ทุกอย่าง พอพอที่นี่อาจารย์ตั้งแต่เข้ามา <coughs> อ่าวันพระใหญ่อาจารย์ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้ว ตอนเย็นพาสวดมนต์ อืม วันพระใหญ่ วิสาขะมาฆะอาสาฬหะ วันเข้าพรรษาวันปีใหม่วันสงกรานต์ อาจารย์มีทุนเท่าไหร่ก็อาจารย์ก็ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงกันแล้วก็ ตอนเย็นสวดมนต์กัน พาทำสะพานทำสะพานสาม <coughs> ทำสะพานสามสะพาน สะพานใหญ่
ชวนชาวบ้านทำ
ใช่ อาจารย์ก็ทำทั้งวันทั้งคืน อาจารย์ก่อนทำอาจารย์บอกขอเลยบอกผู้ใหญ่บ้านบอกอบตบอกชาวบ้านทยมบอกว่าอาจารย์อาจารย์จะทำสะพานตรงนี้นะเพราะเห็นเวลาวันพระโยมเขาเดินข้ามห้วยมา สวดมนต์อาจารย์ว่า แล้วก็เวลาอาจารย์จะโทรไป ลงไปทางกรุงเทพอาจารย์ต้องเดินข้ามสะพานข้ามน้ำไปเพื่อแล้วก็ลงขึ้นไปต่อชดอนู่นที่มันมีคลื่นอ่ะอาจารย์ว่าสักวันต้องทำสะพานนี้ให้ได้ เท่านั้นตอบแทนบุญคุณญาติโยม แล้วก็จะได้สะดวกสบายกัน นี่แล้วอาจารย์ทำสร้างสามสะพาน นี่อาจารย์เขาส่วนหนึ่งพระเด็กๆพวกเด็กๆเขาเรียกอาจารย์ว่าต้องต้องค่าธง พระสะพาน
แล้วพระอาจารย์มาอยู่อย่างนี้อดไหมคะ
ไม่อด อาจารย์เชื่อว่าเราให้ยังไงก็ไม่อดเหมือนหลวงปู่พูดเลยผู้ให้คือ ยังไงก็ไม่อด
แสดงว่าที่ที่นี่ชาวกะเหรี่ยงก็ใส่บาตร
ทุกวันนี้อาจารย์บอกให้สามช้อนพ่อ ไม่งั้นล้นบาตร
โอ้
ไม่งั้นล้นบาตรจริงๆ ถ้าเป็นวันพระนี่โอ้โห ถือไม่ไหว จริงใจจริงๆแล้วพื้นฐานของชาวกะเหรี่ยงคนจิตใจดีนะ แต่ที่ที่จริงๆแล้วแค่แค่เขายังไม่มีหลักของใจ คือเขานับถือทั้งผี อย่างอย่างขึ้นหาอาจารย์นี่กลับไปบ้าน ไปไหว้ผีแล้ว คิดมากก็ขึ้นไปคิดมัดละ
ไม่คิดด้วย
มีคิดฝั่งพม่านี่เองใกล้ๆที่ว่าวัดวัดเก่าหลวงปู่ละห่างกันไม่กี่อันนี้ คือเขายังไม่มีหลักจริงๆทำบุญ ใส่บาตรไหมใส่บาตรดี เหมือนเหมือนนั่นวัดเวทองภูมิละมีวัดกี่วัดก็คนทองภูมิใส่บาตรได้หมด
นะโมเม พุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเต จะปัสสิ ติปัสสิ เดวานารายบรเม สุราสิติพรหมาจาอิดาจะจตุโลกาคัมภี
แล้วแล้วที่นี่ดียังไงสำหรับพระอาจารย์
อากาศดี
วิเวก
อากาศดีใช่ แต่สำหรับอาจารย์นะ พออาจารย์มาอยู่นี่มันมีคำพูดหนึ่งอาจารย์ก็ได้ยินมาแต่อาจารย์รู้ว่ายิ่งดีสิเนาะ ว่าที่นี่เป็นลูกเมียน้อย เป็นทางผ่านไม่มีใครอยากมาอยู่หรอกนะว่าอย่างนี้แต่อาจารย์คิดกลับกันนะเนี่ย อาจารย์นึกถึง พระเทวทัต พระเทวทัตน้อยใจ เวลามีโยมมา มากราบมาหาพระอานนท์มั่งพระอนุรุตมั่ง ทำไมไม่มีใครมาหาพระเทวทัตเลยน้อยใจนะ อาจารย์ พลิกกลับไปเลยยิ่งดีที่ ไม่มีใครมารบกวน แต่เรามาอยู่เรามาพัฒนาเอา อาจารย์มามันไม่มีอะไรเลย
แล้วคิดว่าต้องอยู่ไร่ป้าไปถึงแค่ไหนคะ
ทำเอง ตอนอาจารย์เข้ามาอาจารย์บอกว่าจะอยู่สิบปี
ตั้งใจไว้
ตั้งใจไว้สิบปี
ตอนนี้ห้าปี
สิบปีคือว่าไม่อยู่แล้วไม่ใช่งั้นนะคือ ถ้าสิบปีแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีคำสั่งให้ออกไปและไม่มีเหตุอะไรก็อยู่ไปจน สิ้นลมแล้ว มันไม่มีอะไรตั้งนี้นี่ ข้างนอกก็ครูบาอาจารย์ท่านอยู่กันสบายอยู่แล้ว อาจารย์คนมีความรู้น้อยอยู่ในป่าอยู่กับกะเหรี่ยงนี่แล้ว
ราคะตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน โอ ทิงสัพพะกุณยามะธเม อริยปเวทิเต สัมเวสตาสดาโหนโตอเวลาสุขชีวิโน ขอ ให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังพลังไมหังสัมเบภาคีภวันตุเต ขอ ให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด